สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีเรื่องราวที่น่ารักน่ารักมาฝากกันระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกับนักข่าวทำเนียบรัฐบาลนะครับ นักข่าวทำเนียบเนี่ย พยายามจะถามพลเอกประยุทธ์เกี่ยวกับเรื่องวันที่ที่จะยุบสภา แนวหน้าพาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่า เอาพรุ่งนี้ก็แล้วกัน อันนี้เป็นคำพูดของพลเอกประยุทธ์นะครับ เอาพรุ่งนี้ก็แล้วกันบิ๊กตู่ประชดยุบสภาโต้ชัด ไม่ตรงวันเกิด ยี่สิบเอ็ด มีนาคม เนื้อหาใจความเนี่ย บอกว่าอย่างนี้ครับ ที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรี ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงกระแสข่าว ที่มีการระบุว่าในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมซึ่งตรงกับวันคล้ายวันเกิดของพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับ มีข่าวบอกว่าจะมีการยุบสภาเกิดขึ้นในวันนั้น พลเอกประยุทธ์อธิบายความอย่างนี้ครับบอกว่า ของขวัญของผมเนี่ย จะให้คนเข้ารังเกียจผมหรือไงล่ะครับ ยุบสภาเพราะเป็นวันเกิดของผมหรือไงครับ เธอพูดหมายความอย่างนั้นนะ นักข่าวก็เลยถามต่อไปนะครับว่า เลี่ยงวันเกิดขยับเป็นวันที่ ยี่สิบ มีนาคมใช่หรือไม่คะ พลเอกประยุทธ์ก็ตอบผู้สื่อข่าวบอกว่าเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ เธอจะรีบร้อนอะไรนักหนาเนี่ย นักข่าวก็ถามอีกครับ ว่าวันที่แปดมีนาคมเร็วเกินไปหรือเปล่า พลเอกประยุทธ์ ก็คงจะอยากจะหยอกล้อกับสื่อมวลชนนะครับ ก็เลยกล่าวในทำนองประชดประชันเล็กน้อย บอกว่าเอางี้ เอาพรุ่งนี้กันแล้วกัน พอละ นักข่าวก็ยังไม่หยุดนะครับ ยังถามเพิ่มเติมอีกว่าพรุ่งนี้ก็แล้วกันนี่คืออะไร พลเอกประยุทธ์ไม่ตอบครับ เสร็จแล้วก็เดินขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าทันทีเลยนะครับ